ครับเลยเรามาดูผลงานของเรานะครับ
สี่โลอ่ะ
ฮะไหนผมจับดูดิ
เฮ้ยตัดแป๊บนึง หมดเลยไหมหนังกินหมดเลย
ว่า สามโลกว่า สามโลกว่า
เราแค่ว่าประมาณกิโล
เอาพอล้นกาดอ่ะ
สามสามโลกว่า
เออเอาช่าง
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง เป็นการหาอยู่หากินด้วยชีวิตจริง อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ที่รับชมควรมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ฝากกดติดตามช่องพรานป่า เอ็น เจ ด้วย
ครับเดี๋ยวชมต่อเลยครับผม อี พี สองนะครับผมหลังจากที่เราหว่าน บอ ที่เราเหมามาห้าสิบบาทครับผมอันนี้ก็เป็นบ่อเก่าที่ผมเคยมาหว่านกับพ่อใหญ่เซียนนะครับ หมายนี้เรา เคยทำปลาหลุดไว้นะครับ ที่ว่ากระสอบขาดแล้วก็ผ้าเขียวขาดนะครับ วันนี้ก็เลยมาแก้มือนะครับก็มากับพี่ตั้มด้วยนะครับ เดี๋ยวดูหมายนี้ครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ลมเย็นสบายครับผม อันนี้ก็เป็นปลาที่เราได้มา บ่อที่เราเหมามาห้าสิบบาทนะครับ
เด็ดโอ้
<laughs>
ดินแข็งใช่ไหม
แข็งแข็งอยู่ ยี่มาแล้ว
เฮียแน่
ได้แล้วพ่อ
เฮ้ยน้ำร้อนว่ะเฮ้ย ปลาตายห่าแน่เลย
เดี๋ยวไว้ตรงไหนดีล่ะ ตัวใหญ่ไหมพ่อดูดิโอ้มาแล้วครับผู้ใหญ่เสียงก็มาแล้วครับนู่นครับ
ไอ้เฮีย
ได้ยินเสียงปากมันดังปกเนี่ยลำ
เม็ดเต็มเลยตรงนี้ถ่ายเดียวดิ
เนี่ยพ่อดูดิ โอ้ หมายฟรีก็มีปลาช่อนครับ <laughs> มาแก้แค้นครับผมวันก่อนนู้นที่เรามาเวียงกันนะครับ
นี่
กระสอบขาด
ดังนะป่าสิลุ่มขึ้นดำ
นี่กระสอบไม่มีคราด
ตัวใหญ่นะตั้มนะจะบอกให้รู้นะ บอกให้กูกลับบ้าน ใจ
กระสอบปลาใช่ไหม ร้อน
มันหนีเราสิ
ไม่งงมาเพื่อเจอปลาช่อน เฮ้ยโอ้มินหวยเอ้ย
โอ้ดีนะตัวเนี้ย ขึ้นไม่เตียปากเลย แต่ทันหรือเปล่าแค่นั้นเนี่ย
ไอ้เหี้ยมิน
ถ้าไม่ทันกลัววิ่งเตลิดหนึ่ง เสียงแข็งยิบหายเลย ฮะ
โอ้ หายอีกแล้วตะเสียง กูเป็นเฮียอะไรวะเนี่ย
นี่สองแต้มเลยที่สวย นี่ครับผม สวยๆ <laughs>
เดี๋ยวไปเอกมาขำ เราไปนู้นนู่น โอ้มันไม่เดี๋ยวปล่อยให้มันขึ้นไปข้างบนแล้วแหกกัดแม่งเลย ขึ้นเหรอ ขึ้นมีขึ้นไปสองตัวแล้ว กระโดดขึ้นฝั่งนู้น แล้วแต่
ครับตอนนี้แบตเราก็จะหมดแล้วครับผมเดี๋ยวถ้าไม่เป็นไรครับถ้าหมดเดี๋ยวเรา ถ่ายให้ดูอีกรอบนึงครับผม ขอโทษครับ ตอนนี้ปลากำลังเยอะครับ แบตเหลือแค่สามเปอร์เซ็นต์หรือจะตัดตอนไหนนะครับ เชือกไปไหนแล้ว เอาเองนะ ครับตอนนี้เวลาก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครับผมก็ได้ปลานิล ไซส์สามนิ้วสองนิ้วเพียบเลยครับผมหมายนี้ครับ หมายที่แล้วเราก็ได้ ปลาสลิดนะครับ เยอะนะครับ แล้วก็ปลาช่อนนะครับ แล้วก็ได้ปลาดุกด้วยครับผมนี่ครับ แห่นะครับ ก็การที่จะร้องเลย นี่ครับผม ปลาดุกไซส์สวยๆเลยครับ โอ้ เดี๋ยวนะให้กล้องดูก่อน นี่ครับผม ดูปลาแต่ละตัวนะครับ ไซส์ดีๆนะครับผม วันนี้เราก็เวียนกันสองหมายนะครับ ที่เราชมอยู่ก็เป็น อี พี สองนะครับ บ่อที่บ่อฟรีครับบ่อห้าสิบบาทก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะเรา เสียเวลาหรือผักกันนะครับ อ่ะลุ้นกันต่อครับผม
มันจะแอบขึ้นตะดิ่งนั่นต่ำเนาะ
พ่อไม่ได้เอาสลิงที่แล้วก็ทอดไว้
ฮะ
นั่นน่ะหัวมันเลย
มัน นี่ครับผลงานครับปลาช่อนอีกแล้วครับ
คุณเราไม่รู้เรื่องเลยนะ
ครับอันนี้ก็เป็น ผลงานรอบสุดท้ายแล้วครับผม เดี๋ยวเก็บแหก่อนนะครับแล้วก็จะพา ไปลุ้นปลากันที่บ้านนะครับ ว่า หมายแรกกับหมายสองเราจะได้เยอะขนาดไหนนะครับหมายแรกเราก็เป็นหมายปลาสลิดนะครับที่เราเหมาไปห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็หมายนี้ก็เป็นปลานิลครับ ครับตอนนี้เรากำลังเก็บของ กลับบ้านครับผมนี่ครับผลงานปลาเรา ไปดูที่บ้านอีกทีนึงนะครับ ประมาณกิโลพ่อยกดิ อันนี้พวกปลาสลิดกับปลา
หกโล
ปลาปลารวมนะครับ
ประมาณหกกิโล
อันนี้หกโลได้นะครับพ่อลองดูปลาช่อน ยังไม่ได้คัดนะครับผมใส่รวมกันมาด้วยนะครับ
สามสี่โล
สามสี่โลโอ้โห
สี่โลได้
เป็นสิบไปจริงกันนะ ไปเดี๋ยวไปชั่งที่บ้านให้ดูแล้วก็คัดปลานะครับ เดี๋ยวเก็บของก่อน เลยเรามาดูผลงานของเรานะครับ
สี่โลอ่ะ
ฮะไหนผมจับดูดิ
เดี๋ยวไปตัดแป๊บนึง หมดเลยไหมน้ำจิ้มหมดเลย
ว่า สามโลกว่า สามโลกว่า
อ่ะแสดงว่าประมาณกี่โล
เอาพอลงกาดเนี่ย
ที่แล้วเวลากว้างเบ็ดมันไม่มีใครกินไม่ไม่จับ
สามสามโลกว่า
อ่ะไป
เออ เอาช่าง
เออเออสามโลครึ่ง
เออแม่นวะ เอา
ห้าโลอ่ะ
ไหน สี่โลกว่า
ไหนดูดิ ห้าโล
อ่ะช่าง
อ่ะ
ห้าโลกว่าหมดเลย
โอ้โหฮัลโหลกว่า
ไม่ผิดแต่มือเนาะ
กระมังกระมังกระมัง
โอ้แต่แต่เสียงชนะเดาแม่นเขา
ขันบัว
เดี๋ยวจะดู
เปล่า
เดี๋ยวเราเทใส่กระมังให้ดูนะครับ ผลงานเราวันนี้ครับ ครับตอนนี้เราก็ทำการคัดปลาแล้วครับผมนี่ก็เป็น ปลาช่อนนะครับกับปลาดุกนะครับ ให้ปลาเสียงกำลังคัดอยู่นะครับ อ่ะเอาใส่เลยเพราะ นี่ปลาช่อนครับ ส่วนนี้ก็เป็นปลาสลิดครับผมตัวดีๆแล้วก็ปลาหมอด้วยครับ นะครับ มีปลาสลิดเล็กสลิดใหญ่แล้วก็ปลานิลนะครับ ยังไม่ได้คัดนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับผม
ไอ้ไอ้ไอ้พวกนี้
ไป เหมาบ่อห้าสิบบาทนะครับ อันนี้นะครับไอ้คนชี้เป้านะครับนะครับ ที่ว่าไปบอกบ่ออยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ
คลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงแค่นี้ครับผมจากทีมงานพรานป่า เอ็น เจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า